อืม
จันเจ้าร้องได้แล้วอ่ะ ไม่ทำอะไรเลยอ่ะถือโทรศัพท์อยู่หน้าร้าน แม่ก็ขายสาลี่ไปไอ้นี่ก็นั่งดูแล้วเรียกพอลูกค้าเข้ามาแทนที่จะเรียกให้เขาซื้อสาลี่นี่นี่พ่อพ่อพ่อ
เออ
อวดเด็กกำลังแบบ
ไม่เด็กมันรู้แล้วไงว่าใครเป็นพ่อ
วิวัฒนาการไง
เด็กกี่ขวบครับพี่เบิร์ด
อวดดิโอ้จะสี่ขวบแล้ว
อุ้ยโตแล้วนะ
อวดดิอวดดิพ่อพ่อ
จียอนงงว่าคืออะไร น้องยังไม่รู้น้องยังไม่รู้
เอ้าเออเว้ย
น้องยังไม่รู้
ก็ต้องบอกไปอะผมว่านะ
แจ๊ด
กูว่าคนจียอนคนหนูก็คนลูกไม่ใช่งูกระปะ
จียอน
ค่ะ
พี่แจ๊ด
ค่ะ
มีน้อง แบบ มีลูกอ่ะ
รู้ค่ะ
โอ้ยน่ารัก
ค่ะ
กำลังน่ารักเด็กผู้หญิงเหมือนกันจียอนเห็นจะต้องชอบนี่วันๆนี่ถือโทรศัพท์อวดเนี่ยพอลูกค้าจะเดินมาซื้อสาลี่ไม่ให้ก็ซื้อแล้วนี่นี่พ่อพ่อเพลงพ่อเพลงพ่อ
ค่ะ
คำรามคำราม
จียอนงงว่าลูกคืออะไร
ลูกกับเมียไงที่สุพรรณ
เมียใหม่เมียใหม่
เอ้า
ของพี่โรเบิร์ตเหรอคะ
ลูกแก
จียอนไม่รู้จียอนตกข่าวได้ยังไงเนี่ยข่าวเขาดังจะตายไป
ไม่ค่ะ มีมีพี่แจง
มึงหลอกคนไทยไม่พอมึงยังไปปั่นหัวคนต่างชาติอีก เออ มึงอยากมึงใจมึงจะให้ข่าวถึงเกาหลีเลยไงข่าวคุณเนี่ยสาลี่เนี่ย
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
ฮะ
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดหยุดแค่คนนี้แหละเพราะแจ๊ดก็ รับปากแล้วว่าหยุดแค่คนนี้ น่ารักน่ารักมาก
หน้าเหมือนพี่เบิร์ดอะ
ไม่มีไม่มีเขาแซวเล่นเขาแซวเล่น เขาแซวเล่นเขาแซวเล่น
ถ้าลูกออกมามันจะพี่เบิร์ดนี่ ไอ้อาร์มพับเลยนะ
จียอนอันนี้ถามจากใจนะ ถามจากใจจียอนสมมุติว่ามีผู้ชายคนนี้รวยมาก มาจีบหนู
อ่ะทำไมเขาไม่อยากรวยมากมาจีบจียอน
อ่า
ไม่หนูไม่ไม่ต้องการไม่ต้องการรวย
ฮะ
แต่มีอย่างเงี้ยพี่เบิร์ดเนี่ยมาจีบหนูเนี่ย
ไม่ถ้าจิตใจดีหนูก็โอเค
ไม่จิตใจดีมาก
พี่ไม่เชื่อหนูเปล่า
ไม่แบบคนดีแล้วก็แบบไม่เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลย
ไม่เคยมีใจไม่
แล้วแบบต้องแต่ว่าต้องคุยกันรู้เรื่องก่อน
นี่ก็คุยกันรู้เรื่องไง
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย